เอาละครับคุณผู้ชมครับกับขายยังไงให้ปังในวันนี้นะต้องบอกได้เลยว่าวันนี้ที่เห็นตั้งกระทะตั้งเตาอยู่เนี่ยไม่ได้ทำผัดกับข้าวให้กินนะแต่เป็นการแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะขายเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์เครื่องครัววันนี้เป็นหนึ่งในสินค้าที่ปกติเนี่ยสมัยก่อนนี่ขายกันดีมากเลยนะอย่างกระทะใบนี้นะครับกระทะใบนี้เนี่ยเป็นกระทะที่นำเข้าจากเกาหลีเพราะฉะนั้นการที่เราจะ present เนี่ยว่ากระทะเนี่ยมันดีขนาดไหนเนี่ยเราก็ต้องอธิบายมันก่อนว่าตัวกระทะมันขนาดไหนวันนี้ไม่ได้ขายเตานะเดี๋ยวเอาเตาออกไปก่อนละกันเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเราต้องอธิบายก่อนว่าอ่าอย่างกระทะนี้เป็นแบรนด์อะไรนำเข้าจากที่ไหนแล้วมันไซส์เท่าไหร่อย่างเช่นอันนี้เป็นไซส์ยี่สิบแปดเซนกระทะก้นลึกเห็นไหมเขาก็จะเห็นว่ามันมีความสูงมีความลึกและมันสามารถผัดกับข้าวได้เยอะแยะมากมายทีนี้เราก็ต้องมาดูแล้วว่าคุณสมบัติของกระทะจริงๆมันคืออะไรเช่นอย่างตัวนี้เป็นแบรนด์ที่เคลือบเซรามิกทั้งด้านในและด้านนอกเคลือบเซรามิกมันดียังไงหนึ่งนอกจากที่มันทำให้อาหารไม่ติดกระทะแล้วสองความแข็งแรงทนทานหมายความว่าทนต่อรอยขีดข่วนต่างๆพวกรอยเปลือกหอยเปลือกปูต่างๆและที่สำคัญคือการขึ้นรูปชิ้นเดียวก็คือปั๊มขึ้นมาด้วยอลูมิเนียม die casting ด้ามจับถนัดมือกันร้อนและให้เห็นถึงความแข็งแรงทนทานดูด้านในดูด้านนอกต่างๆหยิบจับโชว์ให้เข้าไปอยู่ในใกล้ๆกล้องนะครับอธิบายให้ดีแล้วก็ให้ดูเนี่ยแบรนด์อะไรนะครับอย่างแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของ Charming Chef เป็นแบรนด์อันดับอันดับต้นๆของเกาหลีเลยและโรงงานเขาอยู่ที่เกาหลีเพราะฉะนั้นนอกจากอธิบายเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเห็นภาพที่ดีและชัดมากกว่านี้นั่นก็คือการที่นำอาหารเนี่ยเข้ามาทำในเมนูง่ายๆอย่างเช่นเมนูทอดไข่อย่างเงี้ยเพราะบางคนเนี่ยทอดไข่แล้วติดกระทะบางทอดแล้วไข่ดาวแตกบ้างอะไรบ้างหรือทอดไข่เจียวแล้วก็แตกบ้างมีปัญหาคือหมายความว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ติดกระทะจริงเราก็เอาไข่เจียวตีตอกลงไปนะครับแล้วก็ให้เขาดูเปิดมันมาเขียนขึ้นมาให้ดูว่ามันไม่ติดกระทะโชว์ว่ามัน non-stick จริงๆหรือถ้าเราจะโชว์คุณสมบัติหรือชูคุณสมบัติที่มันสำคัญต่างๆอย่างเช่นความแข็งแรงของมันเราก็นำเปลือกหอยต่างๆเอามาใส่ให้ดูว่าเวลาเราผัดไปแล้วเนี่ยมันไม่ไม่ไม่เป็นรอยนะทนต่อรอยหรือโชว์ความแข็งแรงของตัวกระทะนะครับว่ามันสามารถจุอาหารนั้นได้เยอะจริงเนื่องจากกระทะเนี่ยมันเป็นไซส์ก้นลึกนะครับและความใหญ่ของมันคือยี่สิบแปดเซนติเมตรเนี่ยเราก็สามารถนำเนื้อสัตว์ต่างๆพวกไก่ที่มันเป็นตัวใหญ่ๆเนี่ยเอามาใส่ในกระทะและเพื่อแสดงให้เห็นว่ากระทะใบนี้เนี่ยมันใหญ่มากมันสามารถจุอาหารได้เยอะทำกับข้าวทีนึงเนี่ยทานกันได้ทั้งครอบครัวหลายๆคนเพราะฉะนั้นนี่คือคุณสมบัติเล็กๆน้อยๆนะครับในการสาธิตที่จะขายสินค้าเครื่องครัวประเภทกระทะคลิปหน้ามีอะไรน่าสนใจติดตามกันให้ดีกับขายไงให้ปังครับ